ไปครับ
วันนี้พาทัวร์ นครแพร่และก็นครน่านนะครับ จากพิษณุโลก 40 นาทีถึงนครแพร่นะครับ ลงไปแป๊บนึงเราก็ขึ้นไปกินข้าววันที่ น่าน จากแพร่ไปน่านก็อีกครึ่งชั่วโมงครับ ทัวร์วัดภูมินทร์นะวัดผมเอง <laughs> แล้วก็ทานข้าววันเสร็จก็กลับ
บันไดด้วยไหม
แวะแพร่อีกนิดนึงนะ แล้วก็กลับพิษณุโลก happy มากครับวันนี้
ไอ้ความเร็วที่เราวิ่งอยู่ข้างบนนี่ใช้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
เราบินด้วยความเร็ว 160 นอตครับ
ความสูง
ความสูง ขาไป 6,500 ขากลับ 7,500 ครับ
ถ้าอย่างมีตกหลุมอากาศหรือมีเมฆบินผ่านเนี่ยมันเป็นอุปสรรคเราไหม
เราก็มี ฝนมีอะไรก็ หลีกเลี่ยงสภาพอากาศเอา นะครับ วันนี้ รีบไปรีบกลับ
อืมปกติเราก็บินโปรยฝนเทียมอยู่แล้วตอนนี้
ทำงานอยู่ในบริเวณนี้อยู่แล้วครับ ในพื้นที่รับผิดชอบ เขตภาคเหนือครับ
มีช่วงไหนไหมที่เจออากาศเปลี่ยนแปลงแล้วขับยากมีไหม
ก็มี ก็บางครั้งกลับมาลงไม่ทัน
อันนี้สีอะไร
ฝนตก
สีแล้วเนี่ย
ก็ต้องโฮรออยู่
เราวิ่งผ่าฝนไม่ได้
ก็ได้นิดหน่อยนิดหน่อย ไม่จำเป็นก็ไม่ลุย
เกิดถ้ามีลมแรงเกิดถ้ามีลมแรงก็ขับกลับยากฮะ
ก็ยากหน่อย ยากหน่อย
วันนี้ไม่มีอุปสรรคเนาะ
ครับผม happy landing ทุกเที่ยวบิน
วันนี้เจอกับเจอกัน
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเค